สวัสดีสหายชาวนาซีเก้าสิบทุกคนด้วยฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ใน Great Wall Motor นะครับ สาขาเซ็นทรัลบางนานะฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือนะครับ พี่ใหญ่ของเรานะ Haval H หก นะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะ ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรุ่น Ultra รุ่นท็อปนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาดูภายนอกภายในกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับดีไซน์นะฮะก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ บางคนก็มองว่าสวย บางคนก็ไม่ชอบนะฮะ อันนี้ก็นานาจิตตังนะ แต่ผมว่าอย่างหนึ่งนะฮะรถจีนนะฮะ ครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยดีไซน์เป็นแบบยุโรปนะ เพราะหนึ่งในทีมออกแบบก็มีเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับ ดูก็โอเคอยู่นะฮะ ภายนอกด้านข้างนี่ก็ดูใหญ่โตดีเหมือนกัน สำหรับ Haval H หก คันนี้นะฮะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับ นี่เลย เห็นไหมก็จะเป็นเส้นไฟแบบนี้เรียงต่อยาวกันมาเลยนะครับ ชายกันชนด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นแบบ diffuser นะ สีดำแล้วก็มีไฟทับทิมตรงนี้ด้วย โอเค ดูสวยดี ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะฮะ คันใหญ่นะผมว่าคันจริงนะสวยดีเลย สำหรับล้อครับจะเป็นล้อขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ยางก็จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะ ขนาด สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า นะครับ ก็โอเคนะ ดูเหมาะกับรถดี สำหรับในส่วนของภายในนะก็มีกลิ่นอายความเป็นยุโรปเข้ามาเลยทีเดียวนะครับ ผิวสัมผัสของวัสดุผมคิดว่าดีนะ ใช้ได้เลยทีเดียวดูดิ การเดินได้เห็นไหมก็โอเคนะ เป็นระเบียบดี เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่ปรับไฟฟ้าด้วย สัมผัสการนั่งก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปดูที่นั่งโดยสารตอนหลังกันบ้าง และนี่ก็เป็นที่นั่งโดยสารตอนหลังฮะ เห็นไหมฮะ จะมีความโปร่งโล่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แผงประตูด้านข้างเป็นไง สวยไหม สวยนะ ผิวสัมผัสดีด้วยนะครับ มีการตกแต่ง โอเค เดี๋ยวลองไปนั่งดูกัน สำหรับที่นั่งตอนหลังนะครับ นี่เลยเข้ามาก็จะเจอนี่ฮะ มีแอร์ให้สองช่องนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะฮะสองช่องเอาไว้เสียบโทรศัพท์ได้สองเครื่องนะ โอเค ที่นั่งตอนหลังเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าโปร่งโล่งกว้างสบายมากนะ ดูดิ ยังเหลืออีกเป็นคืบเลยอะ เข้ามาแล้วรู้สึกปลอดโปร่งนะ สำหรับที่นั่งตอนหลัง พอลองนั่งถือว่า ถ้ายาวกว่านี้อีกหน่อยอ่ะก็กำลังดีนะครับ ส่วนพนักพิงนะฮะก็โอเคนะ องศาในมุมการตั้งพิงได้สะดวกดี legroom ถือว่าเหลือๆเลยนะฮะ headroom ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหลือๆ ประมาณ หนึ่งฝ่ามือนะฮะในแนวตั้งเลย legroom ที่สำคัญนะฮะรถจีนนะครับ ขาดไม่ได้เลยนี่ก็คือ ชวบ Panoramic นั่นเองนะฮะสำหรับ Haval H six นะฮะมี panoramic ที่ใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับยาวไปถึงนี่เลยนะตรงนี้เลยนะที่นั่งด้านหลังเนี่ย โอเคผมถือว่าดีนะ ปลอดโปร่งดีด้วยภายในก็ใหญ่ คร่าวๆก็แบบนี้นะครับภายใน เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสำหรับเบาะคู่หน้าอันนี้ นี่ เห็นนะ ดึงเข้าออกถอยหลังได้นะครับ โอเค อือหือหรูเหมือนกันนะภายในตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะต่างๆก็โอเคนะครับ มุมการเท้าแขนถือว่าสรีระแบบผมนี่ก็เตี้ยไปนิดนึงนะ น่าจะทำสูงกว่านี้หน่อยนึงส่วนที่เท้าแขนตรงกลางนะครับที่พักแขนตรงกลาง อืมถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยสองใบ โอเค โอ้ภายในเขาใหญ่จริงๆนะผมว่าเผลอๆจะใหญ่กว่าพวก ซี แอล วี อีกนะ ไปเดี๋ยวไปดูพื้นที่สัมภาระด้านท้ายกัน นี่นะครับเปิดออกมาเป็นแบบไฟฟ้านะฮะประตูท้ายนะครับแต่ว่าต้องใช้มือกดนะ ก็โอเคนะยังมีมาให้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ใช้มือกดก็โอเคผมว่านะมือจะได้ไม่เป็นง่อยนี่มาดูเลย พื้นที่สัมภาระมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ สุดๆเลยมาฮะใหญ่นะครับพื้นที่สัมภาระด้านท้ายนี่ ตรงนี้ก็เป็นที่เลื่อนปิดออกมาได้นะฮะเอาไว้บดบังสิ่งของต่างๆอืม อย่างนี้ โอเค เบาะสามารถพับได้นะครับก็มีตัวนั้นนะ อ่าดึงแล้วก็พับลงไปนะครับมีไฟมาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคฮะสำหรับพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเหมาะสำหรับจะเป็นรถครอบครัวนะนั่งห้าคนได้สบายๆเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ มา ปิดประตูกันแค่กดตรงนี้นะฮะ ชวบ ยังไงโอเคไหมสำหรับ Haval H six การออกตัวถือว่าเงียบมากเลยนะฮะเป็นการออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆอย่างเดียวนะครับ เครื่องยนต์ยังไม่ทำหน้าที่นะฮะเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ในไฟมีปริมาณน้อยนะครับ ตอนนี้รถเยอะเหมือนกันนะ การออกตัวถือว่าออกตัวดีเลยนะครับแค่แตะๆคันเร่งไปรถก็พุ่งแล้วนะฮะ การเก็บเสียงถือว่าดีนะครับ แต่ด้วยในความเร็วต่ำนะ ความเร็วสูงยังไม่ได้ลองนะฮะ ก็จะมีเสียงจากยางขึ้นมาบ้างนะครับ ความเร็วในการออกตัวผมถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่มีอาการรอรอบเหมือนเกียร์ธรรมเกียร์ออโต้ทั่วไปนะฮะ เนี่ยเห็นไหม แตะแล้วไปเลย นี่ก็เป็นผลดีของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ กระจกบานหน้านะฮะให้ทัศนวิสัยที่กว้างดีนะครับ อันนี้ผมชอบเลยแล้วก็เสา เอ เนี่ย ไม่ได้เอียงมาภายในห้องโดยสารมากนักนะ ก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายตาดีนะฮะ คุณอยากจะเร่งแซงเมื่อไหร่ก็กดคันเร่งลงไปเลยนะครับ ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รถก็มีกำลังพุ่งไปแล้ว เมื่อกี้วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เสียงลมก็ยังไม่มีเข้ามานะ ตรงกระจกด้านข้างคู่หน้านะครับ ด้านหน้าก็ยังไม่มี มีแต่เสียงเข้ามาจากพื้นถนนนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ ออกตัวดีเลยแหละ ขับสนุกฮะ เหยียบเป็นมาเลยนะครับ แบบนี้ ผมว่าเผลอๆจะขับสนุกกว่า ซี อาร์ วี สองจุดสี่ ด้วยนะ ส่วนอาการของรถนะครับ feeling ถามว่าโยนไหม ในความเร็วขนาดนี้ก็ยังไม่โยนนะ ต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงถึงจะรู้นะครับ แต่ตอนนี้ว่ารถเยอะนะ feeling พวงมาลัยนะฮะ ระยะฟรีก็มีบ้างนะ นี่มีการแจ้งเตือนนะฮะ ใกล้รถคันหน้าเกินไป ทำความคุ้นเคยสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะขับสนุกแล้วล่ะสำหรับ H หก คันนี้นะ เครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบชาร์จนะครับ รวบรวมแรงม้าทั้งหมดทั้งมวลกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร บอกว่าขับสนุกมากเลยนะครับสำหรับ H หก คันนี้ ถ้าจะเปรียบเทียบอัตราเร่งนะครับ เอาอย่างคนละ segment แล้วกัน อย่างผมเคยขับ Ford Ranger ตัวสปอร์ตนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่เนี่ย ผมว่า ออกตัวนี่ H หก นี่กินนะ อัตราเร่งนี่คือแบบโดดออกไปเลย ช่วงล่างนะฮะ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลดีนะครับ เนี่ยอยากจะเร่งแซงอะ ไปเลยเห็นไหมคลิกดาวแล้วรถไปเลย พุ่งไปเลยเห็นไหม เรียกว่าอยากจะได้กำลังเร่งแซงเมื่อไหร่ก็กดลงไปก็มาเมื่อนั้นนะครับ เมื่อกี้ยังกดไม่เต็มร้อยเลยนะ แค่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การเก็บเสียงผมถือว่าดีนะครับ นี่มีการแจ้งเตือนนะว่าเข้าใกล้รถคันหน้ามากเกินไปนะครับ ให้รักษาระยะห่าง เป็นรถคันใหญ่ที่ขับคล่องและขับสนุกนะครับสำหรับ H หก คันนี้ สำหรับในส่วนพวงมาลัยนะฮะ จะเรียกว่าตามมือไหมก็ค่อนข้างที่จะตามมือเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะฮะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะ ผมจะเหยียบไปนะ สาม สอง ไป เหยียบเต็มที่เลยนะครับ อื้อหือ อัตราเร่งถือว่าหายห่วงนะครับ เรียกว่ามาแบบเรื่อยๆเลยนะฮะ ผมว่าไปไปมาๆขับสนุกกับ Ford Ranger เครื่อง สองพัน นะฮะ ที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ส่วนในการเบรกนะฮะก็ถือว่า ต้องกดลึกหน่อยนะ ก็มีวิววิวบ้างนะเมื่อกี้ แบบนี้ถ้าวิ่งทางไกลนะผมว่ามันเลยแหละ ถนนก็ไม่เรียบนะฮะช่วงล่างก็ถือว่าซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ อาจจะเซ็ตมานุ่มเกินไป ขับเร็วๆก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะ แต่ผมชอบอัตราเร่งเขาอ่ะเรียกว่าอยากจะเร่งเมื่อไหร่นะก็กดไปก็มาเลยเนี่ยเห็นไหม นี่กดยังไม่ถึงครึ่งคันเร่งเลยนะพุ่งแล้ว แรงบิดห้าร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับแสดงฤทธิ์เดชออกมาทันทีเลยนะตั้งแต่คุณกดคันเร่งเนี่ย สำหรับหลักการทำงานของ Haval H หก Hybrid คันนี้นะครับ เมื่อออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนนะฮะแต่ทันทีทันใดนะครับที่คุณต้องการเร่งแซงโดยฉับพลันนะหรือว่าไฟในแบตเตอรี่มีน้อยเครื่องยนต์ก็จะติดมานะครับ ส่วนในความเร็วกลางๆนะครับแต่ อี ซี ยู จะสั่งการนะฮะว่าจะให้มอเตอร์ขับเคลื่อนหรือว่าเครื่องยนต์ขับเคลื่อนนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยรวมถึงไฟในแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ส่วนในความเร็วสูงๆแน่นอนฮะหน้าที่เป็นของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มอเตอร์นะฮะเป็นตัวรองนะช่วยเสริมเครื่องยนต์นะครับในความเร็วสูงในการเร่งแซงแต่ทันทีทันใดที่คุณยกคันเร่งนะฮะเครื่องยนต์ก็จะดับลง แต่ในเมื่อเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับเครื่องยนต์ก็จะมีหน้าที่สองอย่างนะปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่และอีกส่วนหนึ่งก็ ส่งกระแสไฟฟ้าตรงไปยังมอเตอร์นะในการขับเคลื่อนสำหรับ Haval H หก คันนี้นะครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนคล้ายๆกับเป็น Parallel Hybrid นะฮะก็คือแบบทำงานขนานกันไปนะระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและก็เครื่องยนต์ ก็คล้ายๆกับของ Nissan Kicks นะฮะแต่ของ Nissan Kicks รู้สึกจะเป็นแบบ Series Hybrid ก็คือมอเตอร์ทำงานตั้งแต่ออกตัวยันความเร็วสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับระหว่าง แปดสิบ ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะดูซิว่าจะใช้เวลากี่วินาทีนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ แล้วนะฮะ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด อ่ะเอาที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วกัน สาม สอง ไป เหยียดคันเร่งเต็มร้อยเลยนะครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบไวมากเลยนะผมว่า ปื๊ดเดียวร้อยยี่สิบกว่าเลยเนี่ย ก็บทสรุปนะฮะสำหรับ Haval H หก Hybrid คันนี้นะครับ เท่าที่ขับมานะ มีเด่นในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ คันนี้ไว้ใจได้เลยนะ มาทุกช่วงความเร็วนะที่คุณต้องการจะเร่งนะครับ สองนะฮะภายในพื้นที่ห้องโดยสาร สามารถนั่งโดยสารได้สะดวกสบายกว้างขวางนะครับ อีกจุดหนึ่งฮะก็ต้องฝากถึง Great Wall Motor นะครับ คุณมีผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะตัวรถคุณนะ คุณก็ดึง จุดเด่นพิเศษตรงนี้ออกมาให้ได้นะครับ รวมถึงก็แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆนะครับ ผมว่าคุณไปได้ไกลและก็ได้นานเหมือนกันนะสำหรับ Great Wall Motor นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ